สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรันครับตอนนี้เราอยู่ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะครับ เดี๋ยววันนี้รันจะพาพี่ๆทุกคนนะครับ มาชมรุ่น Everest ตัวเทรนตัวเริ่มต้นนะครับเป็นตัวที่กำลังทำราคาพิเศษอยู่นะฮะพาทุกท่านมาชมว่า ความพิเศษของตัว Everest เทนมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันครับเดี๋ยวเริ่มมาในส่วนของด้านหน้ากันก่อนนะครับมาทางนี้เลยครับ อ่ะ ในส่วนของด้านหน้า Everest เทนนะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็น สีโครเมียมเนาะนะครับจะตัดด้วยสีโครเมียมแล้วก็ มี รูนะครับสำหรับรับอากาศเข้ามาห้องเครื่องหรือ ที่เรียกว่ารังผึ้งนะครับจะมีขนาดใหญ่นะนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวไฟนะฮะไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับมีระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้แล้วก็สามารถปรับ ความสูงต่ำของหลอดหลอดไฟได้ด้วยเนาะและที่สำคัญครับมาพร้อมกับตัวไฟ C-Clamp นะฮะซึ่งเป็นไฟ Daytime Light หรือไฟวิ่งกลางวันนี่เองเนาะนะครับในส่วนของไฟตัดหมอกเองนะครับตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะแล้วก็ในส่วนของตัว รอบไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะฮะก็เพิ่มความ พรีเมียมให้กับตัวตัวรถนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับแรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าสำหรับแรงบิดเองจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติหกสปีด นะ อ่ะโอเคในส่วนของ ด้านข้างนะครับในส่วนของตัวล้อนะครับตัวนี้จะมา ในรูปแบบล้อแม็ก two tone นะครับจะเป็นล้อแม็ก two tone ลักษณะแบบนี้นะครับตัวนี้จะเป็น ขอบสิบแปดนะสำหรับตัว Everest เทนเองจะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับในส่วนของตัวยางนะครับยางจะเป็นประเภท เอช ที นะครับก็คือเน้นวิ่งถนนดำนะฮะในส่วนของยี่ห้อยางเองที่ติดตั้งมาจากโรงงานจะเป็นยี่ห้อ Goodyear นะครับที่ทาง Ford เขามาให้มานะฮะสำหรับซีรีส์ยางเองนะครับหน้ายางตัวเนี้ยนะฮะจะอยู่ที่ สองห้าห้านะฮะหน้ายางจะอยู่สองห้าห้าในส่วนของแก้มยางเองเนี่ยนะฮะจะมีขนาดหกสิบห้านะครับของตัวล้อเนี่ยฮะก็จะเป็นขอบสิบแปดอย่างที่บอกนะครับขอบสิบแปดนะอ่ะ ด้านข้างนะครับมาพร้อมกับบันได ด้านข้างนะครับติดตั้งมาจากโรงงานเนาะแล้วก็ในส่วนของแก้มข้างตัวนี้ก็ เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจก กระจกแล้วก็ตัวมือจับประตูเนี่ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถถ้าเป็นตัวรุ่น Everest เทนนะครับแล้วก็ที่สำคัญมีไฟเลี้ยวตรงกระจกให้ด้วยนะฮะสำหรับรุ่นนี้เนาะนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่าตัวราคา Everest เทนนะฮะจะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนนะครับเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทหนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเดี๋ยวจะมีในส่วนของโปรโมชั่นพิเศษท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวมาบอกอ่ะมาดูในส่วนของ ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็นราวหลังคานะเป็นสีดำนะฮะแต่ตัวนี้จะติดเข้ากับตัวรถนะครับ จะไม่มีร่องร่องเอ่อสำหรับเขาเรียกอะไรฮะร่องที่มันทะลุได้ครับ ตัวนี้จะเป็นติดแนบกับตัวรถนะครับนะมาดูในส่วนของภายในครับ มา ตัวนี้นะฮะ กระจกนะครับ ตัวกระจกตัวนี้สามารถ control ไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แต่ละบานก็จะมี เลื่อนกระจกไฟฟ้าเช่นเดียวกันครับ มาด้วยระบบตัว Central Lock นะครับ วิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบ กิโลเมตรขึ้นไปรถจะล็อกให้อัตโนมัตินะครับ สามารถพับกระจกนะครับ กระจกมองข้างแล้วก็ปรับทิศทางในส่วนของกระจกมองข้างได้ด้วยตรงฝั่งคนขับนะครับอ่ะ ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบออโต้ตรงนี้นะครับอ่าอย่างที่บอกนะครับ สามารถ control ได้ตรงนี้ แล้วก็ปรับลำแสงของหลอดไฟตรงนี้ได้ด้วยนะฮะที่สำคัญตัวนี้มีเปิดปิดไฟตัดหมอกนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังได้ให้ด้วยนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะของเรามีเปิดปิดระบบไฟตัดหมอกหน้ากับหลังได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้นะฮะในส่วนของกุญแจจะเป็นกุญแจแบบอัตโนมัตินะครับ เปิดปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็นปุ่มสตาร์ทนะครับสำหรับตัวเริ่มต้นเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะฮะมีที่วางแก้วในส่วนของด้านหน้ารถมีทั้งสองฝั่งนะครับ มีทั้งสองฝั่งที่วางแก้ว นะต้องบอกเลยว่าตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นของตัว Everest สิบ นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะฮะเต็มรูปแบบของ Ford นะฮะจะหนัก นะฮะจะหนักเบาตามความเร็วของตัวรถนะครับ ถ้ารถได้วิ่งได้ช้าหรือถอยจอดก็จะเบาให้นะครับ ถ้ารถวิ่งด้วยความเร็วสูงพวงมาลัยก็จะหนักให้ และที่สำคัญ คอยซับแรงกระแทกจาก รถที่วิ่งอย่างเช่น ตกคอสะพานหรือว่าตกฝาท่อหรือว่าทางขรุขระตัวนี้จะซับแรงกระแทกมาถึงในส่วนของพวงมาลัยได้ดีนะครับ จะทำให้พวงมาลัยนิ่งนะครับ มาพร้อมกับตัว Cruise Control นะครับควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัตินะฮะตัวนี้นะมี Cruise Control ให้นะครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้หน้าจอ Sync นะครับจะเป็น นะเข้ามาดูนะจะเป็นหน้าจอ Sync Touch Screen นะฮะขนาด สิบ นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto แล้วก็สามารถเชื่อมต่อระบบ Ford Pass นะฮะสตาร์ทรถจากโทรศัพท์นะฮะกดล็อกล็อกรถจากโทรศัพท์แล้วก็สามารถเช็คตำแหน่งจากโทรศัพท์ และที่สำคัญครับ มีในส่วนของแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับ ให้มาให้มาด้วยนะครับตัวนี้นะนะฮะ แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สายเนาะแล้วก็ ในส่วนของเบรก เบรกมือนะครับจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับตัวนี้นะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับ เบรกออโต้โฮ ด้วยนะฮะ ที่สำคัญครับสำหรับตัวรุ่น Everest สิบ ตัวนี้มาพร้อมโหมดการขับขี่ทั้งหมดอยู่ สี่ โหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมดขับเคลื่อนปกตินะครับ โหมด Eco หรือโหมดประหยัด โหมดถนนลื่นนะและ โหมดสุดท้ายก็จะเป็นโหมดลากจูงนะครับถ้าเกิดลูกค้ามีในส่วนของลากจูงก็สามารถเลือกโหมดขับขี่แบบลากจูงได้ด้วยนะครับอ่ะ ในส่วนของตัวเบาะนะครับตัวนี้จะเป็นเบาะหนังโทนสีดำนะฮะพรีเมียมแล้วก็ติดตั้งมาจากโรงงานแล้วก็ในส่วนของเบาะของฝั่งคนขับตัวนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้แปดทิศทางนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งผู้โดยสารตัวโน้นฝั่งโน้นนะฮะจะเป็นเบาะ ธรรมดาอยู่เนาะอ่ะ ในส่วนของด้านหน้า ฝั่งคนขับเรียบร้อยนะครับเรามาดูในส่วนของพื้นที่แถวที่สองนะฮะผู้โดยสารตัวนี้นะครับก็มีในส่วนของปรับ นะฮะพัดลมในส่วนของตัวแอร์ ด้านหลังด้วยนะครับพร้อมในส่วนของตัวจ่ายไฟสิบสองโวลต์ ด้วยนะครับและที่สำคัญตัวนี้สามารถพับเบาะนะครับ พับเบาะเวลาขึ้นนะครับ อ่าได้ง่ายนะครับขึ้นมาแถวที่สามได้ง่าย เนาะ นะครับ อ่าและที่สำคัญนะครับตัวนี้สามารถพับเบาะ นะฮะพับเบาะแบบ เรียบนะฮะแบบเรียบทั้งสองฝั่งได้ด้วยนะครับสำหรับวางของนะฮะก็นี่ก็สะดวกสบายสำหรับ เจ้าของรถนะครับ อ่ะ มาในส่วนของด้านหลังมาชมส่วนของด้านหลัง ประตูท้าย ประตูท้ายสำหรับตัว Everest สิบ ตัวนี้จะเป็นระบบโช้คแบบธรรมดานะครับ แบบธรรมดานะฮะก็แค่กดเปิดตรงนี้นะฮะแล้วก็ โยกขึ้นมานิดนึงนะครับโช้คก็จะทำงานแต่ตัวนี้จะไม่ไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับอ่าก็ยังเปิดในลักษณะแบบมืออยู่นะครับ แล้วก็เวลาปิดก็แค่จับตรงนี้แล้วก็โยกลงมานะครับ นี่ นี่นะครับในส่วนของเบาะแถวที่สามนะครับก็สามารถพับเก็บได้นะครับนี่ลักษณะแบบนี้ นะครับวางของด้านหลังก็จะเพิ่ม เพิ่มในส่วนของพื้นที่วางของ ให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของด้านหลัง ก็เหมาะสำหรับ ลูกค้าที่ต้องการบรรทุกของนะฮะสัมภาระ นะครับแล้วก็ในส่วนของ ด้านท้ายตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของที่ชาร์จ นะฮะชาร์จไฟสิบสองโวลต์นะสำหรับแถวที่สามต้องการชาร์จโทรศัพท์ก็สามารถซื้อในส่วนของตัวชาร์จโทรศัพท์นะฮะเสียบตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่นะฮะ ครับ มีไฟในส่วนของส่องในส่วนของด้านท้ายด้วยนะครับ นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านท้าย Everest สิบ เนาะนะครับโช้คจะเป็นโช้คปกตินะครับ เวลาปิดแล้วก็กระแทกนิดนึง นะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันนะครับแต่จะไม่ full of เอ่อ full แอล อี ดี เหมือนตัวสปอร์ตเนาะก็จะอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ตัวหนังสือ Everest นะครับ ตัวนี้จะอยู่ด้านนอกนะฮะนี่จะอยู่ด้านนอกอ่ะจะเป็นโครเมียมอยู่ด้านนอกนะครับ ในส่วนของตัว Everest สิบ มีกล้องมองหลังนะครับ มีกล้องมองหลังนะฮะเวลาเราใส่เกียร์ถอยก็จะมีโชว์อยู่ด้านหน้านะครับ โชว์ในส่วนของตัวหน้าจอ SYNC นะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้านหลังอยู่ทั้งหมด สี่ จุด นะครับ อยู่ด้านหลัง สี่ จุดก็คอยเตือนเวลาเราถอยจอดนะฮะก็ช่วย ให้คนขับถอยจอดได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น แล้วก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะสำหรับตัว Everest สิบ นะครับ ทั้งหมดตอนนี้นะครับ ในส่วนของสีเองนะฮะที่เราจำหน่ายก็จะมีสีเทาอ่าอันนี้จะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ สีขาว สีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับสำหรับสีขาวเองจะเป็นสีขาวมุกจะ เพิ่มในส่วนของมูลค่าสีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นะ ก็ สำหรับตัว Everest สิบ ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ราคาพิเศษเนาะ จากราคา หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทครับ ทางเราลดเหลือราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับ เป็นโปรโมชั่นพิเศษเนาะสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสำหรับตัว Everest สิบ นะครับ ตัวเริ่มต้นตัวนี้ในราคา หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท นะครับ มาพร้อมกับออปชั่น ที่ เขาเรียกว่าขับขี่ได้อย่างปลอดภัยเนี่ย ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับรันได้ครับ ติดต่อมาช่องทางของรันนะครับ สามารถพูดคุยได้นะหรือจะเลือก ออกรถพร้อมชุดแต่งรันก็จัดให้ได้นะสำหรับรันเองนะครับ อยู่ที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์เนาะเรามีในส่วนของจัดไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าถึงหน้าบ้านเนาะและที่สำคัญไฟแนนซ์ของเรานะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยสัมภาษณ์นะครับ คอยที่จะดันเคสให้ลูกค้านะครับ อย่างเต็มที่นะฮะแล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานของ เจ้าที่ไฟแนนซ์ของเรานะฮะมีประสบการณ์มากมายนะครับ พร้อมที่จะดูแลลูกค้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ฝากกด subscribe กดติดตามคลิปของรันด้วยนะครับนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่รันจะนำมานำเสนอพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ